ปัญหาของผู้หญิงเวลาที่เป็นรอบเดือนเนี่ย ถ้าไม่ใช่ปวดท้องก็จะระคายเคืองจากผ้าอนามัย ซึ่งวันนี้นะคะฮาน่าก็ได้ไปเจอกับผ้าอนามัยของ Malory อันนี้เป็นแบบกลางวัน อันนี้เป็นแบบกลางคืน ซึ่งสองตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ซึ่งเราจะมาดูว่าตัวเนี้ยมันสามารถดูดซึมได้ขนาดไหน อันนี้แกะแล้วข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าแพ็กเกจน้องมันเป็นแบบไหน นี่แบบนี้ ฉีกแบบนี้เลย นี่ นี่แบบนี้ เห็นเนาะ แบบกลางวันนะคะ หนึ่งห่อจะมีเจ็ดแผ่น แบบกลางคืนหนึ่งห่อจะมีหกแผ่น ตัวนี้มีความยาว 32 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้มันจะไม่ออกข้างนะคะ สีชมพูน่ารัก เห็นเปล่าอะคะว่ามันจะดูดซึมมาก แบบกลางคืนอะ 36 เซนติเมตร เราจะมาดูแบบกลางคืนนะคะ ว่ามันยาวได้ขนาดไหน คือแบบกลางคืนใช่ปะ มันจะยาวถึงแบบตั้งแต่ข้างหน้าถึงข้างหลังเลย มันจะครอบคลุมหมดเลย เอ๊ะ นี่ มันจะล็อกอยู่ในน้ำ ทำให้มันแห้ง ดูดซับดี ถ้ามันออกมาในจำนวนที่ปริมาณมากๆ ก็จะปรับสมดุลค่า pH ก็มีสารสกัดจากต้นชาออสเตรเลียช่วยขจัดกลิ่น แล้วแบรนด์ Malory เนี่ยมีมานานถึง 32 ปีแล้ว พูดถึงข้อดีกันไปหมดแล้ว ส่วนข้อเสียก็คือ อย่างถ้าเป็นของกลางวันใช่ปะ เราใช้แล้วอะรู้สึกว่ากาวติด แต่พอของกลางคืนอะรู้สึกว่ากาวติดไม่แน่นสักเท่าไหร่ ถ้าใครรับข้อดีข้อเสียได้ก็ตะกร้าได้เลยค่ะ